อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของการอ่านปฏิทินนะคะ ในคาบที่ 2 ก่อนที่เราจะเรียนเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกวัน วันที่เดือนปี และวันสำคัญจากปฏิทินได้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเรามาทบทวนความรู้ในคาบที่แล้วกันก่อนนะคะ ในคาบที่แล้วเรารู้มาว่าปฏิทินเป็นเครื่องมือบอกวันเดือนปีนะคะ 1 ปีมี 12 เดือนนะคะ 1 เดือนก็จะมี 30 วันหรือ 31 วัน ยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์มี 28 หรือ 29 วันนั่นเองนะคะ และเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมี 31 วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์มี 30 วันนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาอ่านปฏิทินกันต่อนะคะ ให้เราช่วยกันอ่านปฏิทินนะคะเด็กๆ ปฏิทินนี้เป็นปฏิทินของปีพ.ศ.อะไรเอ่ย เป็นปฏิทินของปีพ.ศ. 2564 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เดือนนี้นะคะ เดือนที่คุณครูกำหนดเป็นเดือนอะไรมีกี่วันเอ่ย เป็นเดือนพฤษภาคมมี 31 วันนั่นเองนะคะ ปฏิทินนี้นะคะมีวันสำคัญอะไรบ้างและตรงกับวันอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะ ปฏิทินนี้มีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะ วันสำคัญนะคะนักเรียนนอกจากนะคะปฏิทินจะบอกวันเดือนปีแล้วนะคะ ยังสามารถบอกวันสำคัญได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันสำคัญจะระบุใต้วันที่นะคะ อย่างเช่น วันแรงงานตรงกับวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ มีวันอะไรอีก วันฉัตรมงคลตรงกับวันอังคารที่ 4 พฤษภาคม มีวันอะไรอีก วันพืชมงคลนะคะ ตรงกับวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม แล้วก็วันวิสาขบูชาตรงกับวันพุธที่ 26 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวันสำคัญนะคะ จะระบุใต้ของวันที่นะคะ หรือแม้แต่บางปฏิทินก็จะระบุข้างใต้ของปฏิทินเลยนะคะ ว่ามีวันสำคัญอะไรบ้างจะไม่ระบุใต้ วันที่นั่นเองนะคะทีนี้นะคะนักเรียนสังเกตสิคะว่าสีของวันที่ของวันสำคัญนะคะและวันหยุดนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะใช้อักษรสีอะไรเอ่ย วันสำคัญหรือวันหยุดเนี่ยมันจะใช้ตัวอักษรที่แตกต่างจากวันที่ปกติก็คือจะใช้สีแดงนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะต่อไปวันเสาร์ที่2ของเดือนตรงกับวันที่เท่าไหร่วันเสาร์ที่2ของเดือนหมายความว่าวันเสาร์สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่1ตรงกับวันที่1ดังนั้นสัปดาห์ที่2ตรงกับวันที่8ดังนั้นวันเสาร์ที่2ตรงกับวันที่8พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะวันจันทร์ที่3ของเดือนตรงกับวันที่เท่าไหร่วันจันทร์ที่3หมายความว่าวันจันทร์สัปดาห์ที่3นะคะตรงกับวันที่1สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3ตรงกับวัน ที่17พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันที่20เมื่อวานนี้และวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ เอาเมื่อวานนี้ก่อน วันนี้เป็นวันที่20เมื่อวานนี้เป็นวันที่19นั่นเองนะคะตรงกับวันพุธส่วนพรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่21ตรงกับวันศุกร์นั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนเรามาดูปฏิทินอันนี้นะคะซึ่งเป็นปฏิทินที่ต่อเนื่อง3เดือนนะคะซึ่งเป็นปฏิทินของเดือนอะไรบ้างเอ่ยเดือนกรกฎาคมสิงหาคมแล้วก็เดือนกันยายนนั่นเองนะคะทีนี้เรามาอ่านปฏิทินนะคะเรามาตอบคำถามนะคะข้อที่2วันที่8กรกฎาคม2565ตรงกับวันอะไร วันที่8กรกฎาคมนักเรียนก็ไปดูในเดือนกรกฎาคมและวันที่8ตรงกับวันอะไรเอ่ยวันศุกร์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อไปถ้าวันนี้เป็นวันที่27กรกฎาคมพรุ่งนี้คือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรและตรงกับวันอะไร ถามกี่คำถามเอ่ยถาม3คำถามวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรวันอะไรนะคะถ้าวันนี้เป็นวันที่27กรกฎาคมนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่28เดือนกรกฎาคมและตรงกับวัน พฤหัสบดีนั่นเองนะคะ เรามาดูต่อนะคะถ้าวันนี้เป็นวันที่ 9 สิงหาคมเมื่อวานนี้คือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรและตรงกับวันอะไรถ้าวันนี้เป็นวันที่ 9 นะคะ 9 สิงหา นักเรียนก็หาวันที่ 9 ในเดือนสิงหาก่อนเมื่อวานนี้คือวันที่ 8 เดือนสิงหาคมตรงกับวัน ตรงกับวันจันทร์นั่นเองนะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันที่ 31 สิงหาคมวันพรุ่งนี้คือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรและตรงกับวันอะไรนะคะถ้าวันนี้เป็นวันที่ 31 พรุ่งนี้นะคะก็จะขึ้นเดือนใหม่นะคะดังนั้นในวันพรุ่งนี้ตรงกับวันที่ 1 เดือนกันยายนตรงกับวันพฤหัสบดีนั่นเองนะคะซึ่งวันแรกของเดือนนะคะ วันสุดท้ายนะคะ วันแรกนะคะวันแรกของเดือนนะคะมันก็จะต่อจากวันสุดท้ายของเดือนก่อนหน้านั่นเองนะคะดังนั้นวันที่ 1 ก็ไปตรงกับวันพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าวันนี้เป็นวันที่ 5 กันยายนอีก 3 วันจะเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะอีก 3 วันจะเป็น วันที่เท่าไหร่คะ ถ้าวันนี้เป็นวันที่ 5 กันยาอีก 3 วันนักเรียนก็นับอีก 3 วันนะคะ 1 2 3 ดังนั้นตรงกับวันที่ 8 กันยายนนั่นเองนะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันที่ 30 กรกฎาคม อีก 8 วันจะเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร นักเรียนก็ วันนี้เป็นวันที่ 30 อีก 8 วันนักเรียนก็นับอีก 8 วันนะคะ 1 นับวันถัดไปนะคะวันถัดไปก็จะเป็นวันที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ดังนั้นนะคะอีก 8 วันจะเป็นวันที่ 7 เดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ วันอังคารที่ 4 ของเดือนสิงหาคมตรงกับวันที่เท่าไหร่วันอังคารที่ 4 นะคะ ของเดือนสิงหาคมหมายความว่าวันอังคารสัปดาห์ที่ 4 นะคะ 1 2 3 4 ตรงกับวันที่ 23 นั่นเองนะคะ เรามาดูข้อที่ 9 วันพุธที่ 3 ของเดือนกันยายนตรงกับวันที่เท่าไหร่วันพุธนะคะที่ 3 ก็คือสัปดาห์ที่ 3 นะคะ 1 2 3 ตรงกับวันที่ 21 นั่นเองนะคะ วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นวันอะไรนะคะ วันที่ 1 ตุลาคมนะคะก็จะอยู่ถัดจากเดือนตุลาคมก็จะอยู่ถัดจากเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งวันที่ 30 ก็คือตรงกับวันศุกร์ดังนั้น นะคะ เดือนถัดไปนะคะ ก็จะต่อจากเดือน ก่อนหน้านั่นเองดังนั้นนะคะ วันที่ 1 ก็ไปตรงกับวันเสาร์นั่นเองนะคะ ซึ่งวันแรกของเดือนปัจจุบัน วันแรกนะคะ ก็จะต่อจากวันสุดท้ายของเดือนก่อนหน้า และวันสุดท้ายนะคะของเดือนปัจจุบันก็จะมาก่อนวันแรกของเดือนถัดไปนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 11 เดือนกันยายนมีวันศุกร์ทั้งหมดกี่วันตรงกับวันที่เท่าไหร่บ้าง ข้อนี้ถาม2คำถาม มีวันศุกร์ทั้งหมดกี่วันคะเดือนกันยายน มีวันศุกร์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 วันนั่นเองตรงกับวันที่ 2 9 16 23 และ 30 นั่นเอง ทีนี้เรามาดูเดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนกรกฎาคมเนี่ยมีวันสำคัญอะไรบ้าง และตรงกับวันอะไรวันที่เท่าไหร่ มีวันสำคัญอะไรตรงกับวันอะไรวันที่เท่าไหร่ 3 คำถามนะคะนักเรียน นักเรียนก็ดูตรงไหนเอ่ยวันสำคัญ วันสำคัญจะระบุข้างใต้ของวันที่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะมีวันสำคัญหรือวันสำคัญนะคะ สีของวันที่ของวันสำคัญ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ตัวอักษรสีแดงนั่นเองนะคะ วันสำคัญกับวันหยุดนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะจะใช้สีแดง ดังนั้นนะคะ นักเรียนก็ดูนะคะว่าวันสำคัญตรงกับวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันพุธที่ 13 แล้วก็ วันเข้าพรรษาตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 14 และก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาราชการที่ 10 ตรงกับวันพฤหัสบดีเหมือนกันที่ 28 นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนการอ่านปฏิทินนะคะ นอกจากปฏิทินเนี่ยจะบอกวันเดือนปีแล้วนะคะ ยังสามารถบอกอะไรให้เราด้วย ยังสามารถแสดงวันสำคัญต่างๆนะคะ ซึ่งวันสำคัญต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้อักษรสีแดงหรือสีอื่นๆนะคะ ที่แตกต่างจากสีของวันที่ของวันปกตินั่นเองนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนสำหรับในคาบนี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์